ฝันก่อนงัวสิมาออกนี่บ่
นะ ก่อนงัวสิมาออก
โอ้
ฝันวันที่ 3ก็บอกเพิ่นไป
ครับ
ฝันตั้งแต่คืนวันที่3จ้า ฝันว่าพระอาจารย์คนเอาของมาในบ้านเนี่ยเอาของมาให้ในเฮือนน่ะ
ฝันว่าจังไหน ครับ
ไล่สดไปเลย
หมู3โต้จ้าเพิ่นเชือดคอแล้ว
อ๋อหมู3ตัว
เออหมูตายแล้วเพิ่นเอาเขามานำบ้าน
ครับ อ๋อ
ก็กระชิงของเพิ่นของหวานพวกผลไม้อิหยังทั่วยังเนี่ย
ครับ ครับ
ช่องนี้เลย
เพิ่นเอามาให้เพิ่นก็ให้อันนี้น้ำให้โชคให้ลาภน้ำ
อ๋อ ครับ
เพิ่นให้บิลสีฟ้าตัวหนังสือสีแดง
กระดาษสีฟ้า
จ้า
กระดาษสีฟ้าตัวหนังสือสีแดง
จ้า
ตู้ใหญ่บ่
ตัวใหญ่จะจำได้เลยจ้ะ
เลขอ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่ง แป๊บนึงอ่ะสวัสดีพี่อัมพรสวัสดีพี่ ยุพินนะครับเตรียมปากกานะเดี๋ยว เตรียมปากกากระดาษครับเตรียมปากกากระดาษเพิ่นสลอสแลอยู่ข้างหลังกับมีดเลยครับเด้อ
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเตรียมปากกากระดาษด้วยครับพี่น้องสวัสดีพี่สุภาพรนะพี่อัมพรด้วยเตรียมปากกากระดาษกี่ตัวใหญ่
6 ตัว
มีทั้งหมด 6ตัว
จ้า
แบ่งเป็น3ตัว
จ้า
2ชุดนะ
จ้า
ชุดละ3ตัวชุดละ3ตัวเป็น6ตัวใครสิไปเล่น6ตัวก็แล้วแต่เดี๋ยวผมให้ใครพร้อมหรือยังพร้อมยัง พร้อมพิมพ์9สาธุเข้ามานะเดี๋ยวให้ยายเล่าให้ฟัง นะถือว่ายายมาให้โชคให้ลาภเพิ่นฝันว่า หลวงพ่อมาหาที่บ้านแล้วเขียนตัวเลขให้ในกระดาษสีหยังก็สีฟ้า
สีฟ้า
เขียน6ตัวจำได้เลยนะจำได้แล้วก็ ตัวใหญ่นำนะเดี๋ยวให้เพิ่นบอกใครพิมพ์9สาธุมาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอมีโชคมีลาภนะในคลิปนี้นะครับใครแชร์ใครแชร์ใครแชร์บอกบุญนะใครแชร์บอกบุญขอมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันตอนนี้นะเอาเนี่ย
บ่เป็นหยังดอก
ใครพิมพ์9เข้ามาสาธุสาธุเดี๋ยวให้ยายบอกนะ6ตัวด้วยกันยายจำได้เลยก่อนที่งัวจะคลอดลูกนะจะคลอดลูกบอกว่าหลวงพ่อมาหาที่บ้านแล้วเขียนใส่กระดาษให้
จะมา แม่ อืม
สีฟ้า6 ตัว
แต่ตัวหนังสือสีแดง
แล้วปากกาสีแดงจำได้ทุกมือนี่นะจำได้9มานะ9สาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอมีโชคมีลาภนะครับ9มาครับพร้อมนะพิมพ์9เข้ามานะพิมพ์9เข้ามาเดี๋ยวยายบอกนะเดี๋ยวยายบอกนะครับมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันขอให้ถูกหวยนะครับ อ่ะพร้อมยัง พร้อม9สาธุนะ9สาธุยังหมดยังครับพี่คำดีล่าสุดพี่ไพรัตน์พี่ เอาอ่านไม่ทันฮะอ่านไม่ทันเอามารัวๆมารัวๆแซวเลนด้วยครับบอกเป็นอย่างครับพี่ออโต้สวัสดีครับ
แก้ตัว
ทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวดูนะมาฟังว่าคุณยายเนี่ยฝันเห็นเลขเด็ดหลวงพ่อมาบอกก่อนที่ไอ้เจ้านี้จะเกิดใช่ไหม ก่อนไอ้ที่เจ้านี้จะเกิดเขาโอ้เขาค้ำเขาคูณนะเนี่ยร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีขาด้วยเดี๋ยวพิมพ์ก้าวมาสาธุอ่ะเล่านะ
อย่าไปดึงใส่ดื้อ
ให้บอกหวยเลย
อ่ะเล่าก่อนเล่าไปขั้นตอนแล้วก็บอกหวยอ่ะสาธุมาแล้วที่บ้านพราหมณ์ที่บ้านนะก็
บ้านพราหมณ์
บ้านพราหมณ์นะที่บ้านพราหมณ์ที่ตำบลคำผงนะอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะเอาโอเคครับเดี๋ยวไอ้หนูอย่าเพิ่งไอ้หนูนี่มันอยากมันเป็นอย่างจะมาเพื่อแทนหนออ๋อเดี๋ยวเอาก้าวมาพร้อมนะก้าวมาพร้อมหมา เขาหวงเขาหวง
เดี๋ยว
น่ารักมากนี่ฮะหมาตัวนี้เขาหวงว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ได้นะเขารักของเขานี่น้องเขานะน้องเขา
<laughs>
โอเค เดี๋ยวขอทายก่อนลูกอ่ะยายเล่าให้ฟังอยู่ก่อนตรงนี้ก็ได้เนาะ
คืนวันที่3จ้า
วันที่3อ่ะฮะ
ฝันว่าหลวงตามาที่บ้าน
ครับ
เอาของ
เพิ่นเอาของมาให้หมูที่ใต้แล้ว3ตัว
3ตัว
จ้าแล้วก็ พวกของหวานพวกผลไม้ขนมนมเนยเพิ่นนั่นแหละมีทุกอย่างนั่นแหละเพิ่นเอาเขามาในบ้าน
เขาบอกน้องตัวไปดอก
เอามา
ก็เอามาให้เลยบ้านเลขที่52จ้า
บ้านเลขที่52ของคุณยันบ้านเลขที่52
จ้า
ฝันว่าคุณไม่ใช่หลวงพ่อพระอาจารย์ใช่ไหมที่วัดอะไรนะ
วัดป่าชัยมงคล
วัดป่าชัยมงคล
จ้า
มาหาที่บ้านเลย
จ้าในความฝันเลยจ้า
ในความฝันนะในความฝันนะครับ
จ้า
ทีนี้ ท่านเขียนเลขอะไรให้ในกระดาษสี
สีฟ้า
ฟ้า
จำได้หมดทุกตัวอยู่จ้า
จำได้หมดทุกตัวเอาพร้อมแล้วพร้อมโจทย์เลยนะพร้อมโจทย์เด้อพี่น้องเด้อ
ครั้งเดียวเลยจ้า
ครั้งเดียวเลยเหรอ
จ้า
อ่ะ
551
551เดี๋ยวแป๊บนึง551พิมพ์มาด้วยครับ551เดี๋ยวลืม พิมพ์แล้วให้เกิดบุญเกิดกุศลให้ร่ำให้รวย551ท่านเขียนใส่กระดาษใช่ไหมในความฝันใช่ไหม
จ้า
อ๋อในความฝันนะครับเขียนใส่กระดาษว่า551พิมพ์เข้ามาครับ551นี้ให้เป็นเลขมงคลให้เป็นเลขที่มีโชคมีลาภใครซื้อลอตเตอรี่551 551อยู่หน้าก็ดีอยู่หลังก็ดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ถูกลอตเตอรี่นะไม่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่ง551ขอบคุณมากครับยายตัวที่สองนะตัวที่สองที่ฝันแล้วหลวงพ่อเขียนในความฝันให้คือตัวอะไร
465
465พิมพ์มาหน่อยครับกันลืมฮะพิมพ์มาหน่อยครับกันลืมเด้อพี่น้องเด้อ465 465ตัวที่2นะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าก็ดีนะเลขท้าย3ตัวก็ดีขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับทั้งหมดมี 551 465 นะครับ 551 465 ปกตินี่เคยฝันแบบนี้บ่
บ่จ้ะบ่เคยฝันพอเถื่อจ้ะ
เคยฝันนานๆทีเคยฝันหรือว่ายังไง
นานๆที่จ้ะ
แต่ฝันแม่นอยู่ได้แล้ว
ฝันแม่นแม่นบ่
จ้ะ
ฝันเคยฝันเคยถูกหวยไหม
เคยถูกอยู่จ้ะ3 ตัว
3 ตัวเลยนะ
จ้ะ
อ๋อแสดงว่างวดนี้ก็ต้อง3 ตัวเช่นเดียวกัน
3 ตัว6 ตัวนั่นแล้ว
6 ตัว
<laughs> 6 ตัวนั่นแล้ว
6 ตัวใช่ไหม
จ้ะ
551แล้วก็465
จ้ะ
เออ
อีก
เพิ่นก็ให้ไอ้แม่งกระดาษสีฟ้า
บอกเพิ่นกระดาษสีฟ้า
เออก็จำได้อยู่จ้ะ <laughs> ตัวเลขจำได้อยู่จ้ะ
จำได้อยู่นะ
จำได้อยู่จ้ะ
เลขอะไรครับกี่ตัว
6 ตัว
6 ตัว
6 ตัวมีตัวอะไรบ้าง
บอกไปเลย
มี551 465
551 465
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาหรือว่างวดนี้
งวดนี้ก่อนงวดนี้ออก
อ๋อก่อนงัวออก
3 วัน
งวดนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้ะที่ว่าให้ฟัง
อะไรนะ55
551
551
465
46
465
465
จ้ะ
งวดนี้ปังปัง
ปังแน่นอนเลย
หักแล้ว
อ่ะ
แต่ดวง
เนาะซื้อหยังกับบ่ฮู้ดอกอ่ะเอาบอกไปเลย
พ่อใหญ่จันทพล
จันทพล
โพสี
โพสี
ครับ คืออีนี่มันเคยผันแม่นก็หมายความว่ามันผันได้มือหนึ่งมือสองงัวลูกมือนั้นผมแท้หัวหลานสิบวช
ครับ
นะครับบัดนี้มือล้างมากก็แห่บวชบัดมือนี้ต่อมากก็มันบังเอิญกันกับความผันมันบอกผมเป็นคนแรกที่ความผันน่ะมันบ่บอกไผได้อันบาง5 1 4หยัง6 5
งวด
นี้แหละ
งวดนี้
งวดนี้มันบอก
ครับมันก็บอกผมคนแรก
ครับ
ผมก็บัดนี้ก็เลยมากระจายนักข่าวได้รับทราบครับเพราะว่าคนนี้มันสอบผันแม่นถ้าผันแม่นแล้วยังมาเกี่ยวกันกับงัวออกอีกมันตรงกัน
อ๋อมันตรงกันเลย
มันบ่ตรงกันไหนหาขา
อ๋อ
อย่างหกตีนสี่นมหรืออย่างลักษณะ
ครับ
แล้วก็สองตีนขาเดียวพาที่อย่าไปทิมหนึ่งเด้อ551นั่นอย่าไปทิมหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนิดนึง
มาไก่กับเป็น
อ่ะ
มันก็เป็น
อันไหนตีเป็นจังไหนหวย
หวยนะ
ครับ
ตุหวยที่ลงเลยลง YouTube บอกว่าตัวนี้นี่หาขา
ห้าขา
หกตีนก็นับทั้งตัวนี้นำ
ไหนนับตรงไหน
นับตีนเก่ามันนี่ตัวนี้ตีนใหม่
ตีนใหม่
ครับตัวนี้ตีนใหม่หมายความว่าคือเพื่อนให้โศกแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าความจำคุณป้าดีดีอายุ 52 แต่จำเลขได้แม่นทั้ง 6 ตัวเลยค่ะ
เพิ่นก็ให้ไอ้แม่งกระดาษสีฟ้า
บอกเพิ่นกระดาษสีฟ้า
เออก็จำได้อยู่จ้ะ <laughs> ตัวเลขจำได้อยู่จ้ะ
จำได้อยู่นะ
จำได้อยู่จ้ะ
เลขอะไรครับกี่ตัว
6 ตัว
6 ตัว
6 ตัวมีตัวอะไรบ้าง
บอกไปเลย
มี 551 465
551 465
จ้ะ
พ่อใหญ่สิแปลก็คืองัวนี่หา